สวัสดีค่ะ mini pick a card นะคะ ในหัวข้อเขาคิดกับเราแบบไหน อ่ะ มีกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง ถ้าเลือกได้แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ กับกองที่หนึ่ง มาดูกันว่าเขาคิดกับเราแบบไหน ว้าว มีหนึ่งถ้วยขึ้นมา คนคนนี้ก็ชอบเราแหละ แต่ว่าเขาไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ว่าคือยังไม่ได้มีแผนการที่จะ take action หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของการแอบชอบหรือ การที่เขาอยากที่จะไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รีบเร่งไม่ได้ รีบร้อนกับความสัมพันธ์นี้มากสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างจะรอบคอบก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาก็เลยไม่ได้มีแพลนที่จะแบบ ไม่ได้มีแผนการที่จะรุกเร้าคุณหรือว่ารีบเร่งจริงๆอ่ะ คือเรื่อยๆเลย แต่หนึ่งถ้วยขึ้นมาชัดเจนว่าคนคนนี้ คิด ลึกกับเราแน่นอน <laughs> คือมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแน่นอนนะคะ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไง โอ้ ว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของความแตกต่างนะ เราคิดว่าหรือว่าเรื่องของความขัดแย้งหรือ เอ่อ สภาพแวดล้อมหรือสังคม หรืออะไรบางอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะ ต้องปรับความเข้าใจหรือว่าปรับความคิดนะคะ ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของครอบครัว หรือสภาพแวดล้อมอย่างที่เราบอกว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีการลงเอยได้ด้วยดี เพราะว่าสี่ไม้กับสามถ้วยขึ้น พูดถึงเรื่องของการแต่งงานนะคะ และก็เรื่องของการอัพสถานะ ก็ยินดีด้วยกับชาวกองหนึ่งนะคะ ว้าวว้าวว้าว ไปต่อกันที่ชาวกองสอง เขาคิดยังไงกับคุณคะชาวกองสอง อืม คนคนนี้ดูแล้วไม่ค่อยที่จะ คือจริงๆแล้วเขาดูมีตัวเลือกทางเลือกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาดู เอาพูดตรงๆนะคะ อย่า อย่าโกรธนะ <laughs> อย่าพิมพ์ด่านะ คือเขาดูไม่ค่อยจริงใจอ่ะ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะคะ หรือคนคนนี้ที่เขาไม่จริงจังอ่ะ เป็นเพราะว่าเขายังไม่พร้อมหรือเปล่า นะ เขารู้สึกว่าตัวเขามีโอกาสหรือว่ามีทางเลือก ทางเลือกตรงเนี้ย ถ้าในบางกรณีนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเจ้าเจ้าชู้หรือว่าไม่ได้มีคนอื่นอะไร แสดงว่าเขาอาจจะมีเรื่องของงาน เรื่องของการ เรื่องของการเงิน หรือว่าภาระบางอย่างที่เขาจะต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น เพราะดูแล้วเขาไม่ค่อยมีกระจิตกระใจมา โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่เลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้ยะ รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย คือ เขายังไม่พร้อมให้ความชัดเจน แล้วก็เขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในความรู้สึกของเขาอย่างที่เราพูดไปใช่ไหม อีกอย่างแนวโน้มก็คือดูเหมือนกับคนคนนี้ก็ยังอยากที่จะเหมือนกักกักคุณ แล้วก็ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบไปก่อนนะคะ คือ คือยังไงก็ยังจะรักษาคุณเอาไว้ เนาะ เพราะว่าตัวเขา อาจจะยัง คือความรู้สึกของเราอะ ไพ่บอกมาในแนวที่ว่าเขาเหมือนกับยังไม่ค่อยมั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง เพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่ได้เจ้าชู้ หรือว่าไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างนี้เข้ามา แสดงว่าคนคนนี้ยังไม่พร้อมเรื่องความรัก ก็คือเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องการ ทำให้เขายังไม่ได้คิดอะไร แต่ว่า จะให้เขาเสียคุณไป หรือว่าจะ ตัดสินใจยังไงเนี่ย ดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ ก็จะเป็นในอารมณ์ที่ มีกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ ยัง ยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้ อะไรนะคะ เพราะว่าเขาดูไม่พร้อมจริงๆเนาะ แนวโน้มนะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับ mini pick a card ก็ฝากไว้ด้วยนะ อยากดูให้จริงๆ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำเลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ